เสียงแรกเริ่มขึ้น พร้อมภาพของท้องฟ้าที่เปิดกว้าง ไม่มีเส้นแบ่งใดๆ มีเพียงเสียงลมเบาๆ และแสงแดดอ่อนที่สะท้อนบนผืนน้ำ มีคำถามผุดขึ้นในใจ ถ้าใจเราดับลงเดี๋ยวนี้ เราจะไปที่ไหน เราใช้ชีวิตเหมือนคนเดินทางที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่บนแผนที่ไหน บางวันมีความสุขเหมือนอยู่บนสวรรค์ อีกวันเหมือนถูกไฟเผาใจในนรก แต่ไม่เคยรู้เลยว่า ทุกช่วงนั้นคือการเปลี่ยนภูมิของใจอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าตรัสถึงภูมิ 31 แผนที่แห่งภพที่สัตว์โลกทั้งหลายเวียนอยู่ ไม่ใช่เรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ แต่คือภาพจริงของจิตที่หมุนไปตามกิเลสและกรรม บางภูมิมืดสนิท มีเพียงเสียงคร่ำครวญของความทุกข์ บางภูมิมีแสงเรืองรองของความสุขชั่วคราว และบางภูมิละเอียดจนแทบไม่มีขอบเขตของความรู้สึก ทั้งหมดนี้คือระดับของใจที่เราสามารถสัมผัสได้ทุกวัน ในใจคนหนึ่งคนอาจผ่านหลายภูมิได้ภายในชั่วโมงเดียว ตอนโกรธ ใจร้อนและมืด ตอนให้อภัย ใจโปร่งและเบา ตอนตั้งใจดีเหมือนยกตัวขึ้นสู่แสง แต่พอเผลอก็ร่วงลงอีกครั้ง นี่คือธรรมชาติของวัฏฏะ การเวียนอยู่ในภพทั้งสาม กามภพ รูปภพ และอรูปภพ รวมเป็น 31 ภูมิที่ครอบคลุมตั้งแต่ความมืดสุดถึงแสงบริสุทธิ์สุดของใจ แผนที่นี้ไม่ถูกวาดด้วยดินหรือหมึก แต่วาดด้วยกรรม คือการกระทำของเราเอง ทุกคำที่พูด ทุกความคิดที่เกิด ทุกเจตนาที่ส่งออก เป็นเหมือนเส้นทางที่ต่อเพิ่มในแผนที่นั้น สิ่งที่เรียกว่าภพไม่ใช่ที่อยู่ของร่างกาย แต่คือภาวะที่ใจตั้งอยู่ในขณะหนึ่งหนึ่ง เมื่อใจยึดมั่นในความอยากเกิดภพแห่งกาม เมื่อใจสงบจากความอยากเข้าสู่ภพของสมาธิ เมื่อใจละเอียดเหนือรูปเข้าสู่อรูปภพ และเมื่อใจหมดการยึดทั้งหมดภพทั้งปวงดับ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น เราควรเข้าใจเสียก่อนว่า 31 ภูมิไม่ได้เป็นแค่ตำนานของเทวดาหรือปีศาจ แต่เป็นแผนที่ของชีวิตที่ชี้ให้เห็นที่อยู่ของจิต ว่าในแต่ละขณะเราอยู่ที่ภูมิใดและกำลังจะไปไหนต่อ ลองนึกถึงคนที่นั่งอยู่ในห้องเดียวกัน แต่ใจของเขาอาจอยู่กันคนละโลก คนหนึ่งกำลังห่วงหน้ากังวลหลัง เหมือนตกในนรกแห่งความกลัว อีกคนสงบและมีเมตตาเหมือนอยู่ในสวรรค์ แม้ร่างจะอยู่ใกล้กัน แต่ใจอยู่คนละภูมิแล้ว นี่คือจุดเริ่มของการเข้าใจแผนที่ชีวิต เพราะถ้าไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน เราก็ไม่มีทางรู้ว่าจะไปทางไหนต่อ แผนที่นี้จะพาเราดูตั้งแต่โลกของความอยาก ไปจนถึงจิตที่ละเอียดเกินรูป จากความมืดที่สุดถึงความว่างที่สุด และเมื่อเห็นครบทุกภูมิแล้ว เราจะพบว่าทางออกไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่ใจที่รู้ว่าตัวเองกำลังเดินอยู่บนทางนั้น เสียงของโลกเริ่มเปลี่ยนไป จากท้องฟ้าโล่งกลายเป็นเสียงผู้คน เสียงรถ เสียงการซื้อขายที่ไม่หยุดนิ่ง กลิ่นของความเร่งรีบและความอยากปะปนอยู่ในอากาศ นี่คือกามภพ โลกของความอยากที่เราทุกคนกำลังอาศัยอยู่ ในโลกนี้ทุกสิ่งหมุนไปตามแรงดึงของตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ อาหารอร่อย กลิ่นหอม เพลงเพราะ คำพูดหวาน หรือแม้แต่การถูกยกย่อง ทั้งหมดคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงภพนี้ให้ไม่หยุดเกิด กามภพมี 11 ภูมิ ตั้งแต่นรกจนถึงเทวดาชั้นสูงสุด แต่น่าประหลาดทั้งหมดอยู่ภายใต้แรงเดียวกัน คือตัณหา ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น หรือไม่อยากเป็น และนั่นเองที่ทำให้ภูมินี้ไม่เคยหยุดนิ่ง บางคนเรียกมันว่าชีวิตธรรมดา แต่จริงๆ คือชีวิตที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความอยากเล็กๆ ซ้ำๆ อยากให้คนเข้าใจ อยากให้คนรัก อยากให้ใจสบาย จนวันหนึ่ง ความอยากนั้นกลับกลายเป็นความร้อนในใจ ลองสังเกตตัวเองยามโกรธ หัวใจเต้นแรงขึ้น มือกำแน่น ความคิดตีวน ขณะนั้นเองใจตกสู่ภูมิมืดโดยไม่รู้ตัว เหมือนเปลวไฟก้อนเล็กที่แผดเผาโลกภายใน แต่ในอีกขณะเมื่อใจอ่อนโยน มีเมตตาต่อใครสักคน ความอุ่นก็แผ่ซ่าน แสงสว่างนั้นทำให้ใจยกตัวขึ้น เหมือนอยู่ในสวรรค์ สองขั้วนี้เกิดขึ้นได้ในวันเดียว นี่แหละกามภพที่เปลี่ยนภูมิได้ทุกลมหายใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ราคะเป็นไฟ กิเลสเป็นควัน เมื่อราคะเผา ใจก็หมุนเวียนไปในวัฏฏะไม่รู้จบ เพราะฉะนั้น กามภพจึงไม่ใช่ที่อยู่ของร่างกาย แต่เป็นอาณาจักรของความอยากที่ใจสร้างขึ้นเอง บางคนอาจคิดว่า ภูมินรกหรือสวรรค์เป็นเพียงหลังความตาย แต่ลองดูความจริงในปัจจุบัน เมื่อใจเราทุกข์ นั่นคือนรกที่เกิดแล้วในขณะนี้ และเมื่อใจสงบ อ่อนโยน ไม่เบียดเบียน นั่นคือเทวดาที่กำลังอยู่ในใจเรา มนุษย์คือภูมิพิเศษในกามภพ เพราะใจนี้มีโอกาสเห็นทั้งมืดและสว่าง เห็นทุกข์ เห็นสุข เห็นการเกิดและดับของความอยาก และเพราะเห็นได้จึงมีโอกาสหลุดออกจากวงนี้ แต่ส่วนมากเรากลับหมุนอยู่ในความอยากเดิม อยากสุขแต่ไม่อยากเห็นทุกข์ อยากได้แต่ไม่อยากเสีย ความอยากนั้นเองคือกรงทองที่ขังใจไว้ กามภพจึงไม่ใช่สิ่งน่ารังเกียจ แต่เป็นครูคนแรกที่ให้เราเห็นแรงดึงแห่งตัณหาชัดเจนที่สุด เพราะทุกความสุขในโลกนี้ล้วนมีเงาของความไม่พอ ยิ่งได้ก็ยิ่งอยากอีก และเมื่อเราเริ่มเห็นว่าอยากไม่เคยให้คำตอบที่จบ ใจจะค่อยๆเริ่มเบา ไม่ใช่เพราะบังคับตัวเองไม่ให้มีความอยาก แต่เพราะเห็นว่าความอยากเองก็ไม่เที่ยง เมื่อใจหยุดไล่ตามสิ่งภายนอกแม้ชั่วคราว ภูมิภายในก็เริ่มเปลี่ยน จากโลกที่เต็มไปด้วยเสียงของการไขว่คว้า กลายเป็นโลกที่เงียบลง มีที่ว่างให้ใจพัก และตรงช่องว่างนั้นเองคือประตูไปสู่ภูมิที่สูงกว่า เมื่อเสียงของโลกค่อยๆเงียบลง จากตลาดอึกทึก กลายเป็นลมหายใจแผ่วเบาในห้องที่มีเพียงความนิ่ง นี่คือรูปภพ โลกของจิตที่สงบจากความอยากหยาบ ในกามภพใจถูกดึงด้วยเสียง กลิ่น รส สัมผัส แต่ในรูปภพความสงบเริ่มแผ่คลุม ไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก ใจนิ่งได้ด้วยตัวมันเอง พระพุทธเจ้าตรัสถึงผู้ได้ฌานรูปฌานทั้งสี่ จิตที่รวมแน่วแน่ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งยั่วยวน แต่ถึงแม้สงบก็ยังมีตัวรู้ที่ละเอียดคงอยู่ ยังมีผู้เพ่ง ผู้เห็น ผู้พอใจในความนิ่งนั้น บางคนเข้าใจว่าความสงบคือนิพพาน แต่ในความจริง รูปพรหมยังอยู่ในวัฏฏะ เพียงแค่มีราคะน้อยลง มีความหยาบลดลง เหมือนทะเลที่คลื่นสงบ แต่ยังมีน้ำเค็มอยู่ภายใน ลองนึกถึงยามเรานั่งเงียบๆแล้วใจนิ่ง ไม่มีเสียง ไม่มีภาพ ไม่มีความคิดรบกวน ชั่วขณะนั้น ใจคล้ายจะหลุดพ้น แต่ถ้าสังเกตดีๆ ยังมีผู้พอใจซ่อนอยู่ในความสงบ นั่นคือเงาที่ละเอียดของอัตตา ผู้ที่บอกกับตัวเองว่า ตอนนี้ฉันสงบ เพียงประโยคเดียวก็เพียงพอให้ภพนั้นดำรงอยู่ต่อไป รูปภพจึงเป็นแดนของจิตที่นิ่ง แต่ยังไม่หลุดพ้น เหมือนผู้ที่หยุดเดินในทะเลทราย เห็นเงาโอเอซิสตรงหน้า ยังไม่ถึงที่พักจริง แต่ก็หยุดไล่ตามลมร้อนชั่วคราว พระพุทธองค์ทรงเปรียบว่าจิตที่ยังยึดในฌานแม้สูงส่ง แต่ยังมีการเกิดอีก เพราะเมื่อหมดกำลังของสมาธิ จิตก็กลับสู่กามภพอีกครั้ง ความสงบที่มีตัวเราจึงไม่ยั่งยืน แต่ความงามของรูปภพอยู่ที่นี่เอง เพราะมันสอนให้เห็นว่าความสงบไม่ใช่ที่สุด แต่เป็นบันไดขั้นสำคัญที่พาใจออกจากความหยาบ และชี้ทางไปสู่ความละเอียดกว่า เมื่อใจเริ่มนิ่ง ความเห็นเริ่มชัด เราจะเห็นว่าผู้รู้เองก็เปลี่ยนแปลง ความนิ่งนั้นไม่ใช่ของเรา เพียงปรากฏขึ้นแล้วดับไป เช่นเดียวกับเสียงแล้วรูป รูปภพจึงเป็นเหมือนอาณาจักรแห่งการเรียนรู้ ผู้ที่เข้าถึงจะเห็นกฎแห่งจิตอย่างตรงไปตรงมา ว่าแม้ความสงบก็ยังไม่เที่ยง และแม้ผู้เพ่งก็ยังไม่ใช่ตัวตนถาวร เมื่อใจเห็นความจริงนี้ ความยึดในความนิ่งก็เริ่มคลาย ใจค่อยๆโปร่งเบาจนละได้แม้แต่รูป แล้วประตูของอรูปภพ จิตที่ไร้รูปแต่ยังมีภพก็เริ่มเปิดขึ้นอย่างเงียบงาม เมื่อความนิ่งของรูปภพค่อยๆละลาย เหลือเพียงความรู้สึกที่เบาจนแทบไม่มีรูปร่าง เสียง ภาพ กลิ่น รส ล้วนหายไป เหลือแต่ความมีอยู่ของจิตที่ล่องลอยไร้ขอบเขต นี่คืออรูปภพ ดินแดนของจิตที่ไม่มีรูป แต่ยังคงมีภพอยู่เงียบๆในความละเอียดนั้น อรูปภพมีสี่ระดับ เริ่มจากอากาสานัญจายตนะ ใจขยายสู่ความว่างไม่มีที่สิ้นสุด วิญญาณัญจายตนะ รู้เฉพาะการรู้นั่นเอง อากินจัญญายตนะ เห็นว่าไม่มีอะไรเลย และเนวสัญญานาสัญญายตนะ ละเอียดจนแทบไม่รู้ว่ารู้ เหมือนแสงเทียนที่ยังไม่ดับ แต่ไม่มีเปลวให้เห็น ยังมีความร้อนที่ซ่อนอยู่ในความว่าง ผู้ได้อรูปฌานเหมือนคนเดินทางที่พ้นทะเลทราย แต่ยังไม่ถึงฝั่ง เพราะยังมีตัวรู้ที่คงอยู่ในความละเอียดนั้น จิตไร้รูป แต่ยังมีเราที่รับรู้ความไร้รูปนั้น ลองจินตนาการถึงตอนที่หลับลึก ไม่มีความฝัน ไม่มีภาพ ไม่มีเสียง แต่ยังมีความรู้ว่ากำลังหลับ นั่นคือเงาบางๆของอรูปภพ จิตที่ไม่ต้องอาศัยรูป แต่ยังดำรงอยู่ด้วยความรู้สึกว่ามี ในชั้นนี้ไม่มีความสุขแบบกาม ไม่มีราคะ แต่ยังมีความสุขจากการพ้นความอยาก ความสุขนั้นเองทำให้จิตไม่ยอมปล่อย เพราะแม้จะไม่มีอะไรให้ยึด จิตก็ยังยึดในความไม่มี พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้ผู้ได้อรูปฌานก็ยังเวียนเกิดอยู่ เพราะยังมีอวิชชาแฝงในความว่าง ยังมีความสำคัญมั่นหมายว่าเราพ้นจากรูปแล้ว นั่นคือเชื้อเล็กๆของภพที่ยังไม่ดับ บางคนอาจสงสัย ถ้าไม่มีรูป ไม่มีเสียง ไม่มีความคิด แล้วจะเหลืออะไรให้หลง แต่ในความละเอียดนั้นเอง มีความพอใจในความไม่มี จิตยังรู้ ยังเพ่ง ยังรักษาความนิ่งไว้ และนั่นคือการเกิดอีกรูปแบบหนึ่ง อรูปภพจึงเป็นเหมือนอากาศที่ดูว่าง แต่ยังมีแรงลม ลมที่พาใจหมุนอยู่ในวัฏฏะที่มองไม่เห็น ผู้ปฏิบัติที่ถึงขั้นนี้จะเห็นชัดว่า แม้ความละเอียดสูงสุดของสมาธิ ก็ยังมีร่องรอยของภพ ร่องรอยของผู้มีอยู่ แต่ความเข้าใจนี้เองที่เปิดประตูอีกบาน เพราะเมื่อเห็นว่าแม้ความว่างก็ยังไม่พ้น จิตจะเริ่มเบื่อแม้ในความสงบที่สุด และเริ่มหันกลับมามองเหตุแห่งการเกิดอย่างตรงไปตรงมา เมื่อความพอใจในความไม่มีค่อยๆหมดแรง ความรู้สึกว่ามีเราในความว่างก็จางไป เหลือเพียงความรู้บริสุทธิ์ที่ไม่ต้องอิงรูปหรือภพใดๆ และตรงนั้นเอง เส้นทางสู่ความพ้นเริ่มเปิดจริงๆ เมื่อความว่างของอรูปภพค่อยๆจางลง สิ่งที่เหลืออยู่ไม่ใช่รูป ไม่ใช่เสียง แต่คือคำถามแผ่วเบาในใจ อะไรคือเหตุให้จิตต้องเกิดอีก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภพทั้งปวงมีเหตุจากกรรม และกรรมทั้งหมดตั้งอยู่บนเจตนา ใจที่คิด พูด ทำ ด้วยความอยากหรือไม่อยาก คือพลังที่ผลักให้จิตไปสู่ภูมิต่างๆ จิตไม่เคยหายไปไหน เพียงแต่เปลี่ยนที่ตั้งตามแรงกรรม เหมือนเปลวไฟที่ย้ายจากตะเกียงหนึ่งไปอีกตะเกียงหนึ่ง ไม่มีตัวไฟเดิมอยู่ แต่ยังมีไฟต่อเนื่อง เมื่อจิตดวงสุดท้ายของชีวิตดับลง จุติจิตก็เกิดขึ้น เหมือนการปิดฉากหนึ่ง และทันทีปฏิสนธิจิตก็เปิดฉากใหม่ ไม่มีช่องว่างระหว่างนั้นเลย การเกิดจึงต่อเนื่องราวกับลมหายใจที่ไม่ขาดสาย หลายคนเข้าใจว่า เราตายแล้วจึงไปสู่ภพใหม่ แต่ในทางธรรม การเกิดใหม่เกิดขึ้นทุกขณะจิต เมื่อโลภจิตหนึ่งเกิด เมื่อโกรธจิตหนึ่งเกิด เมื่อสงบ เมตตา จิตหนึ่งเกิด ภพเล็กๆ จึงเกิดและดับในทุกวินาทีที่ใจเคลื่อนไหว ลองนึกถึงขณะหนึ่งที่เราเห็นของที่อยากได้ ความอยากนั้นจุดขึ้นทันทีเหมือนประกายไฟ นั่นคือการสร้างภพแห่งอยากมี หรือขณะที่เราผลักไสความจริงที่ไม่ชอบ นั่นคือภพแห่งไม่อยากให้มี ทุกขณะคือการปั้นโลกเล็กๆ ขึ้นในใจ และเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต จิตที่เคยฝึกไว้ย่อมแสดงผล ถ้าใจเคยชินกับความโลภ โกรธ หลง ก็จะไหลไปสู่ภพที่มีธาตุเดียวกับความคิดนั้น แต่ถ้าใจฝึกให้ตั้งอยู่บนสติและปัญญา จะไหลไปสู่ภพที่ละเอียดขึ้น หรืออาจพ้นจากการไหลนั้นเลย จิตสุดท้ายจึงไม่ใช่เหตุเดียว แต่มันสะท้อนนิสัยของใจที่สั่งสมมาทั้งชีวิต เหมือนแม่น้ำที่มีทิศไหลแน่นอน เพราะแรงโน้มของภูเขาที่ก่อตัวนานแสนนาน ในพระสูตรกล่าวว่า กรรมเป็นของตนเอง เป็นมรดกของตนเอง ไม่มีใครส่งเราไปไหน มีแต่จิตที่พาไปตามความเคยชิน การรู้เท่าทันจิตจึงเป็นหนทางเดียวที่เปลี่ยนทิศของกรรมได้ บางครั้งเราพูดว่า อยากเริ่มใหม่ แต่ในทางธรรมเราเริ่มใหม่ทุกขณะอยู่แล้ว เพียงแต่ไม่รู้ว่าเรากำลังเริ่มด้วยจิตแบบไหน ถ้าเริ่มด้วยความหลงก็เดินทางกลับสู่วงเดิม แต่ถ้าเริ่มด้วยความรู้ตัว เส้นทางของวัฏฏะก็เริ่มขาดตอน เมื่อเห็นกลไกนี้อย่างแจ่มชัด เราจะไม่โทษโชค ไม่โทษใคร เพราะรู้ว่าทุกภพทุกภูมิมีเหตุจากใจนี้เอง และในวินาทีนั้น ใจเริ่มเบา เพราะเข้าใจว่า แม้ภพก็เป็นเพียงผลของความคิด ไม่ใช่ที่อยู่ถาวรของใคร จากความเข้าใจนี้เอง ประตูสุดท้ายจึงค่อยๆปรากฏ ประตูแห่งความพ้นที่ไม่มีภพไม่มีผู้เกิดอีกต่อไป ประตูแห่งความพ้นเปิดออก ไม่มีแสงจ้า ไม่มีเสียงใด มีเพียงความนิ่งที่ไม่ต้องพยายามจะนิ่ง เพราะสิ่งที่เคยขวางใจไว้ ดับไปหมดแล้ว นี่คือพ้นภูมิ ภาวะที่เหนือกว่าภพทั้งสามเหนือกว่าทุกการเกิดและดับ ไม่ใช่ที่ใด ไม่ใช่สวรรค์ ไม่ใช่พรหม แต่คือจิตที่หมดเหตุแห่งการเกิด พระพุทธเจ้าตรัสว่าภพย่อมดับ เมื่ออุปาทานดับ เมื่อไม่มีการยึดในรูป ไม่มีการยึดในนาม ใจต้องหาที่อยู่ เพราะไม่เหลือผู้จะอยู่ ก่อนหน้านี้เราพูดถึงจิตที่เวียนในกามภพ รูปภพ และอรูปภพ แต่เมื่อความรู้แจ้งเกิดขึ้น จิตเห็นเองว่าทุกภพมีเงื่อนไขและสิ้นเงื่อนไขได้ เมื่อเหตุแห่งการยึดไม่มี ผลคือการเวียนย่อมดับ พ้นภูมิจึงไม่ใช่สถานที่ แต่เป็นสภาวะของใจที่หลุดจากการต้องเป็น ไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องลง ไม่ต้องมี ไม่ต้องสูญ เป็นความเงียบที่ไม่อ้างสิ่งใดเลย ลองนึกถึงช่วงที่ใจเราเข้าใจอะไรบางอย่างจนหมดสงสัย ในวินาทีนั้นไม่มีคำถาม ไม่มีความอยาก ใจเหมือนหยุดอยู่ตรงกลางระหว่างทุกสิ่ง ความรู้สึกนั้นเป็นเงาเบื้องต้นของพ้นภูมิ แต่ในทางธรรมพ้นภูมิไม่ใช่ชั่วคราว เพราะไม่มีอะไรกลับมาผูกไว้ได้อีก ไม่ว่ารูป เสียง กลิ่น รส หรือแม้แต่ความคิดว่าฉันหลุดพ้นก็ไม่มี หลายคนกลัวคำว่าว่าง กลัวว่าจะไม่มีอะไรเหลือ แต่ในว่างนั้นเองคือความเต็มที่ไม่ต้องเติม เพราะไม่มีสิ่งใดพร่อง ไม่มีสิ่งใดเกิน พระพุทธองค์เรียกภาวะนี้ว่า นิพพาน ซึ่งแปลว่า ดับเย็น ไฟแห่งตัณหาดับไปหมด ไม่ต้องดับตัวตน เพราะไม่เคยมีสิ่งใดเป็นตัวตนตั้งแต่แรก พ้นภูมิคือความอิสระของจิตที่รู้ตามจริง ไม่ยึดดี ไม่ปฏิเสธชั่ว ไม่หลงในสุข ไม่จมในทุกข์ จิตไม่วิ่งหาภูมิใหม่ เพราะเห็นแล้วว่าทุกภูมิล้วนเกิดจากเหตุเดียวกัน ในวินาทีที่ใจหยุดสร้างภพ วัฏฏะแห่งการเวียนเกิดก็หยุดตาม ไม่มีผู้เดิน ไม่มีทาง ไม่มีจุดหมาย เหลือเพียงความรู้บริสุทธิ์ที่ไม่ต้องมีที่ไป และนั่นเองคือที่สุดของแผนที่ชีวิต จุดที่แผนที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป เพราะผู้เดินทางได้ตื่นขึ้นจากความฝันแห่งการเกิด เมื่อถึงตรงนี้ ทุกภพ ทุกภาพ ทุกภาวะ กลับกลายเป็นเพียงภาพเงาที่ลอยอยู่ในจิต และใจที่รู้ว่าทุกสิ่งนี้ไม่ใช่เรา ก็อยู่เหนือมันโดยสิ้นเชิง ความพ้นนี้ไม่ได้อยู่ไกล มันอยู่ตรงขณะจิตที่เห็นว่าไม่มีสิ่งใดควรยึดถือ และเมื่อใจเห็นเช่นนั้นจริงๆ ภูมิทั้ง 31 ก็สลายไปพร้อมกัน แผนที่ชีวิตที่เคยซับซ้อน กลายเป็นกระดาษว่างเปล่า เหลือเพียงความเงียบบริสุทธิ์ที่ไม่มีจุดเริ่ม และไม่มีจุดจบ